สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ กับคุณครูปุญญาดาสาระปัญญาเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนคละค่ะ นักเรียนมาดูการเปรียบเทียบจำนวนคละโดยใช้ภาพค่ะ เปรียบเทียบ1เศษ7ส่วน9กับ1เศษ5ส่วน6นักเรียนมาดูภาพที่เป็น1เศษ7ส่วน9นะคะ1นี่คือจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นภาพแรกเขาก็จะระบายสีเต็ม ส่วน7ส่วน9เขาก็จะแบ่งออกเป็น9ช่อง และระบายสีไป7นะคะ มาดูภาพที่เป็น1เศษ5ส่วน6 1นี่เขาก็จะระบายสีเต็มนะคะ ก็จะเหลือ5ส่วน6ก็จะแบ่งเป็น6ส่วนระบายสีไป5ส่วน จากภาพจะเห็นว่า1เศษ5ส่วน6มากกว่า1เศษ7ส่วน9หรือ1เศษ7ส่วน9น้อยกว่า1เศษ5ส่วน6นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่1กันค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนคละ เปรียบเทียบ2เศษ4ส่วน6กับ2เศษ5ส่วน8นักเรียนมาดูจำนวนเต็มข้างหน้าก่อนนะคะจำนวนเต็มข้างหน้าที่เป็น2เป็น2เท่ากันใช่ไหมคะ เมื่อเป็น2เท่ากัน เราก็จะไม่มาเปรียบเทียบจำนวนเต็มข้างหน้านะคะ เราก็จะไปเปรียบเทียบ ตรงส่วนที่เป็นเศษส่วนกันค่ะ ก็คือเปรียบเทียบ4ส่วน6กับ5ส่วน8อันดับแรกนะคะ เราก็จะทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยหาอะไรคะ หาคอรนอของส่วนนั่นเองค่ะ ข้อนี้เราก็จะมาหาคอรนอของ6กับ8นะคะ คอรนอของ6กับ8ก็คือ เอา2มาหาร6กับ8ก็จะเหลือ3แล้วก็4นะคะ ก็ไม่สามารถหารต่อไปได้นะคะ เหลือ3กับ4ดังนั้นคอรนอของ6กับ8ก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ3เท่ากับ24นักเรียนสงสัย2คูณ2มาจากไหนก็มาจาก4นั่นเองนะคะ ข้อนี้คอรนอหรือตัวส่วนเราได้แล้วก็คือ24ค่ะ เมื่อเราหาครนของตัวส่วนได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำให้ตัวส่วนเท่ากัน ครนของ 6 กับ 8 ก็คือ 24 นะคะ 4 ส่วน 6 6แล้วก็มาดูตัวส่วนนะคะ 6 คูณอะไรได้ 24 คะ 6 คูณ 4 ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณทั้งเศษทั้งส่วนก็จะได้ 4 คูณ 4 ส่วน 6 คูณ 4 เท่ากับ 16 ส่วน 24 มาดู 5 ส่วน 8 กันบ้างนะคะ 8 คูณอะไรได้ 24 คะ 8 คูณ 3 ใช่ไหมคะ เราก็จะเอา 3 ไปคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้ 5 คูณ 3 ส่วน 8 คูณ 3 คำตอบที่ได้ก็คือ 15 ส่วน 24 เมื่อ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบ 16 ส่วน 24 กับ 15 ส่วน 24 ไปดูตัวเศษกันนะคะ 16 มีค่าเป็นยังไงกว่า 15 คะ มีค่ามากกว่า 15 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 2 เศษ 4 ส่วน 6 มากกว่า 2 เศษ 5 ส่วน 8 นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ ข้อนี้จะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละกับเศษส่วนนะคะ ก็คือ 3 เศษ 5 ส่วน 12 กับ 52 ส่วน 15 เราจะทำยังไงอันดับแรก เราก็ทำ 52 ส่วน 15 ให้เป็นจำนวนคละก่อนนะคะ โดยเอา 15 ไปหาร 52 นั่นเอง 15 หาร 52 นะคะ ก็จะได้ 3 เศษ 7 ส่วน 15 ค่ะ เราก็จะมา เปรียบเทียบจำนวนเต็มข้างหน้าก่อน จำนวนเต็มข้างหน้าก็เป็น 3 เหมือนกัน 3 เท่ากับ 3 จึงไปเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ก็คือ 5 ส่วน 12 กับ 7 ส่วน 15เราก็จะไปหาครนของ 12 กับ 15 กันนะคะ พอมาหาครนแล้ว เรา ก็จะได้ 3 หาร 12 กับ 15 เหลือ 4 กับ 5 4 กับ 5 ไม่มีอะไรหารลงตัว เพราะฉะนั้นครนของ 12 และ 15 ก็คือ 3 คูณ 4 คูณ 5 เท่ากับ 60 นั่นเองค่ะ เมื่อเราหาครนได้แล้วก็คือ 60 เราก็จะมาทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ5 ส่วน 12 12 คูณอะไรได้ 60 12 คูณ 5 เราก็จะเอามาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้ 5 คูณ 5 ส่วน 12 คูณ 5 เท่ากับ 25 ส่วน 60 นะคะ ทีนี้มาดู 7 ส่วน 15 15 คูณอะไรได้ 60 15 คูณ 4 นั่นเองค่ะ เราก็จะเอา 4 ไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้ 7 คูณ 4 ส่วน 15 คูณ 4 เท่ากับ 28 ส่วน 60 เราก็จะมาเปรียบเทียบตัวเศษนะคะ ก็คือ 25 กับ 28 25 มีค่าเป็นยังไงกว่า 28 คะ 25 มีค่าน้อยกว่า 28 ค่ะ ดังนั้น 3 เศษ 5 ส่วน 12 น้อยกว่า 52 ส่วน 15 นั่นเองค่ะ นักเรียนพอเข้าใจเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละแล้วใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูก็จะให้ทำแบบฝึกหัด การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละหน้า 50 ถึงหน้า 52 ในสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ